เข้าสี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
เข้าสี่น้อยบนล่างน้อยหนึ่งของฮานอยของโบนัสปลดหนี้ เข้าทะไลเทิงสามัคคีพร้อมเข้าสี่น้อยบนล่างสามน้อย เอาหลายท่านหลายคนก็โทรมา ไปอุดรเฮาก็มาค่ะท่านผู้ชมขา ก็เลยบ่ได้ลงของอันโบนัสปลดหนี้ โบนัสปลดหนี้ เข้าดีอยู่ เข้ามาจักมื้อแล้ว อันนี้เข้า อันนี้เข้าสองน้อย นี่เข้าสอง อันนี้เข้าจักน้อย หนึ่ง เข้าสอง เอา ให้มาสามมื้อ เข้าสามมื้อ เอาท่านผู้ชมคะ พิจารณาเอาเด้อ เอา มื้อนี้เพิ่นไขมาแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อของพ่อพรหมก่อน ลาวโทรมาเมื่อกี้นี่ ตัวเลขแนวทางเพิ่นก็เข้าดีอยู่ เอามึงเปรียบเทียบกันเอา ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ มื้ออื่นเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ ชุดเต็มของลาวพัฒนา แล้วก็เป็นชุดตัวเลขแนวทาง ทุกหุ้นทุกหวยคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกหุ้นทุกหวยคือเก่า เดี๋ยวแอดจะเบิ่งอันลาวพัฒนาอยู่ไสล่ะ จักไสบุลาวพัฒนาก็ได้ โอ้ เห็นแล้ว เอา ฉุกละหุกจักหน่อย เฮาก็มาจากอุดร เอาท่านผู้ชมขา เบิ่งฮานอยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
0 1 2 3 4
0 1 2 3 4 ตัวประกบ 5 6 7 8 9 จับคู่บนล่าง 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49 เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
93674
93674 ตัวระวังคือ 9 กับ 3 เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวสายด่วนเล่านำบ่
เอาอยู่ค่ะพ่อเดี๋ยวให้หนูแล้วนี่ก่อน สายด่วนเล่าก็มีมันบอกว้าวดีจังเลยท่านผู้ชมขายคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมฮานอยของโบนัสปลดหนี้สายด่วนของพ่อพรมพร้อม เอาก่อนสิไปเอาสายด่วนขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางฮานอยก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะ เลขหลัก 0 1 2 3 4 ตัวประกบ 5 6 7 8 9 นะคะจับคู่บนล่าง 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 เลขวิน93674นะคะ ตัวระวังคือ9กับ3นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมสำหรับตัวเลขแนวทางฮานอยของ โบนัสปลดหนี้นะคะหลังจากมือนี้เขา เพิ่นว่า3น้อยนี่เนาะค่ะเนาะ3น้อยก็สิมีตัวนี้ มีปกติ มี VIP ปรากฏว่าพิเศษเข้า 78ตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้ง7และ8นะคะ ปกติเข้า75เข้า75เข้าขาหนึ่ง VIP เข้า81กับ48เข้ารูด8แล้วก็เข้าตัวเจาะ4884แล้วก็เข้า81เนาะค่ะเนาะเอา มาเมืองมือนี้น้ำกันโอ้มืออื่นไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนก็โทรมาว่าเจ๊นางได้ลงของโบนัสปลดหนี้บ่ได้ลงเพราะว่าแอดไปอุดรเพิ่งกลับมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยขออภัยเนาะค่ะเนาะพลาด เอาไปต่อมื้ออื่น อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ โบนัสปลดหนี้เพิ่นบอกว่า5กับ6 50 50 51 58 58หรือ52นี่ล่ะ เราเว้าเร็วโพด แอดฟังเป็น58ก็เลยลง58แต่ว่าท่านผู้ชมก็รูด5กับ6ไว้6นะ62 63 64นะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะผู้ใดที่มีโชค อย่าลืมบูชาครูอย่าลืมแบ่งปันน้ำใจมันจังถึกไปตลอดทุกมือนะคะ แอดขอบอกไปก่อนเอา กล้องกับ บ่ตรงขออภัยเอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอรายการต่อไปสิเป็นรายการ สายด่วนลาวพัฒนาสายด่วนของพ่อพรมนะคะเขียนหัวมันก่อน10 มค 68วันศุกร์ ลาวพัฒนาสายด่วน สายด่วน พ่อพรม สายด่วนพ่อพรมมีด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวกระลูอื่นแตกหรือบ่แตก เอาตัวใดพ่อจ้า
92กับ83
92 83เขียนเท่านี้มันบ่พอ
เท่านั้นแหละที่โทรก็92 83
92 83ไปเลย
83 92
83 92
ท่านเล่นกับ92กับ83
โอเค ชุด3ตัวก็สิเป็น283กับ393เนาะพ่อเนาะ เอาท่านผู้ชมโอ้คือเฮ็ดให้คักเลยเนาะบัด
283ครับ392
283กับ392 392เอา
ออกบ่ออกบ่รู้บ่ออกอย่าว่ากัน
บ่ออกอย่าว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมค่ะคันออกมันก็ หยาแล้วแหล้วเนาะ เพราะว่า
อาเทีย
เลข4ตัวมันบ่แม่นได้น้อยๆเนาะ เลข4ตัวบ่ธรรมดาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเอา อ้าวดูไปพร้อมๆกันนะคะนี่ อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสายด่วนของพ่อพรมนะคะ สายด่วนนะคะท่านผู้ชมค่ะโปรดทราบสายด่วนสายด่วน สายด่วน8392 2เม็ด เลข4ตัว9283 8393เลขชุด3ตัว283 393 392มีแค่นี้
2
จ้า39 392เนาะพ่อเนาะ
392
เอา393ไม่ได้เขียนไปแล้วเอาไปนำเนี่ยจ้าเอาโอเค ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ชุดนี้เป็นชุดตัวเลขแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาสายด่วนนะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา ก็จะประมาณนี้ เอาแอดไทยเห็นทั้งฮานอยทั้งลาว ฮานอยของพ่อพรม ฮานอยของโบนัสปลดหนี้ แล้วก็ลาวพัฒนาสายด่วนนะคะ เอาขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อขา สวัสดีค่ะ
ครับ